ามมันเปลี่ยนไปเป็นไทยแล้วนะ
เออใช่ แล้วตะกี้แม่เปล่งเขาก็บอกแล้ว โอ้ยกลุ่ม นี่พอเจริญช่วยใช้เส้นสายหาหมากให้แม่สักคำได้ไหม หิวจนตาลายแล้วนะเนี่ย
เออไม่ได้ครับแม่ เท่ากับผมเป็นเจ้าหน้าที่แต่ฝ่าฝืนนโยบายการสร้างชาติของรัฐบาลอยู่นะครับ
แล้วแต่ฉันเอาให้แม่กินล่ะ
ถ้าฉันไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเห็นล่ะ
โอ้ยก็จะขอกินมั่งสิเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จะขอตักเตือนแล้วก็ห้ามปรามมาสิ
งั้นก็หันไปเลยนั่นแหละไม่ต้องหันมานะ นี่มาค่ะแม่
อืม
ฮะ
กินเลยไม่มีใครเห็นหรอก
เออ ขอบใจ โอ้หลอดตายไปทีนึง อืม นึกถึงพ่อสาโรจน์นะ อีกหน่อยถ้าเขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนอะไรในบ้านเมืองเนี่ยเขาจะโดนชาวบ้านรุมด่าเหมือนที่รัฐบาลโดนอยู่ตอนนี้ไหมนะ